สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหลฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกประจำในวันพุธที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบ ค่ำเดือน เก้า ปีมะโรง วันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะท่านใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคล ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูบ้านเลขที่ก็ติดต่อ มาตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ นะ วันนี้พูดถึงในเรื่องของความฝันขึ้นสิบค่ำก็จะมีลักษณะเหมือนขึ้นเจ็ดค่ำ นะความฝันดีหรือร้ายก็จะเป็นจริงตามคำทำนายทั้งหมด นะครับ ก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะเออแล้วก็ดวงชะตาในวันนี้ นะครับ วันพุธสีเขียว เออวันพุธ เป็นธาตุน้ำนะ ในทักษะ นะครับ ไฟดินลมน้ำ นะเออแล้วก็ส่วนดวงจีนปัวหยีสีเขียว นะครับ ถ้าบูถ้าดูในของวันเนี่ยนะถือว่าเป็นธาตุทอง เป็นทองแก่นะครับ เป็นวันแก่สุกนะในวันนี้นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ อืม การนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวัน พุธ นะ มีสุขมาก นะครับสระหัวใหม่ในวันพุธ จะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาทตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดี ทาน้ำมันในวันพุธถือว่ามีสิริสวัสดี ในดวงชะตานะครับ เออโอเคเดี๋ยวต่อมา จะมาพูดถึง นะครับดวงชะตาการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับเอออย่าต้องเร็วหน่อย กลัวไฟดับนะฝนมัน ฟ้าครึมครึมฝนพรำพำไปกินส้มตำ <laughs> เออโอเคนะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความเป็นสาธุ วันนี้คุณคิดหวังสิ่งใด ยังไม่ <laughs> ให้ประสบความสำเร็จ รวยนะครับเออนะ อันนี้ได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่สิบสองนะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคท่านจะต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบ นะครับเอ่อของท่านเนี่ยจะต้องทบทวนให้ละเอียดถี่ถ้วนถึงจะปลอดภัย สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้เนี่ยยากที่จะสำเร็จ นะครับท่านจะต้องอดทนรอคอยนะจะต้องรู้จักประมาณตนประมาณตนตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ พูดถึงในเรื่องของความรักในช่วงนี้ท่านจะต้องใช้ความ อ่อนน้อมอดทนจึงจะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของ ความ ธุรกิจค้าขายท่านในช่วงนี้จะพบกับปัญหาอุปสรรคท่านต้องอดทนรอคอยเลือกจังหวะที่เหมาะสม ในการดำเนินการต่างๆการสมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง นะครับหลายคนโทรมาดูดวงจะได้งานไหมได้งานไหม เออถ้าคุณมีงานทำอยู่คุณเกาะงานให้ดีนะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยคนเนี่ยจะตกงานมากขึ้น เครื่องจักรจะมาแทนที่ นะพลังงานไฟฟ้าก็จะเข้ามามากขึ้น นะครับแต่เพราะว่าหลายๆอย่างมันถูกบีบบังคับไง เออแต่ละบ้านบ้านแต่ละหลังนี่คุณจำไว้เลยนะ จะมีโซลาร์เซลล์ปติดประจำบ้าน นะครับเพราะว่ามันช่วยลดค่าไฟต่างๆนู่นนี่นั่นใช่ไหม ค่าไฟมันจะราคาสูงขึ้นนะครับเออเพราะฉะนั้นโซลาร์เซลล์ติดไปเถอะ นะมันจะดีนะครับของคุณเนี่ย อันนี้ มาพูดถึง คะแนนสอบไม่ค่อยดีนักนะครับพูดถึงดวงสุขภาพ ถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ค่อนข้างหนัก ท่านจะต้องตั้งใจในการรักษา นะครับให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ให้ดีเช่นหมอหัวโตแพทย์หญิงจำกึม หมอโฮจุน ซุนเขียนเออเอาให้เต็มที่ไปเลย นะ เออแล้วก็ให้ระวังโรค เกี่ยวข้องกับ สมองแล้วก็โรคปอดนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตาเนี่ยเออเดี๋ยว ทำนายเสร็จเดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นซะหน่อย เออตอนนี้ก็จะสองทุ่มมากินข้าวเย็นก่อนนะเออ เมื่อคืนก็เล่นถ้าตีสอง <laughs> หลายอย่างเลยนะโอ้โห ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะครับพูดถึงในเรื่องของ อืม สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูนะครับสีชมพูไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีเขียวสมดำสีฟ้า สีที่ดีสุดก็คือสีดำสีทองสำริดสีโกมิโก นะ ทิศที่ดีก็คือทิศตะวัน อ่าตก นะตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับในดวงชะตานะเป็นทิศที่ดีในวันนี้นะ ทิศที่ดีนะครับทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออกเฉียงใต้นะครับในดวงชะตา ตัวเลขนำโชค ของวันนี้ก็จะมีหกแปดห้า หกแปดห้าได้ นะวันนี้สามารถเสี่ยงโชคได้ นะครับจะประสบความสำเร็จ มาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับสังคม นะหรือโลกออนไลน์โซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok เนี่ยนะ จะเป็นผลดีนะครับ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บต่างๆปวดตามข้อลำไส้ภูมิแพ้ นะโรคเก่าจะกำเริบต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่ง ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสสังคมคนรอบข้างใช้ความศรัทธาเชื่อถือ ในความรู้ความสามารถเนี่ย นะส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกียรติยศชื่อเสียงตำแหน่งดีขึ้น คนเกิดวันพุธกลางคืนเจ้าชะตาจะมีโชคลาภได้รับผลประโยชน์จากอบายมุขต่างๆความเชื่อความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือทุกสิ่งทุกเรื่อง จะนำพามาซึ่งผลประโยชน์ให้กับเจ้าชะตาผลตอบรับนะครับ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์ถือว่าดีนะรายได้ต่างๆการเงินนู่นนี่นั่นประสบความสำเร็จ นะครับต่อมาคนวันอาทิตย์อาจจะเหนื่อยกับปัญหาต่างๆที่มีเข้ามาอย่างรวดเร็ว นะแทบตั้งตัวไม่ทัน ต่อมาคนเกิดวันจันทร์ นะครับผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลักษณะคล้ายผู้หญิง นะครับเจ้าสำอางแต่งเนื้อแต่งตัว ฉีดน้ำหอมฟุ้งฟริ้งนะ ใช้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณทุกเรื่องในดวงชะตา คนที่ช่วยเหลือคุณเป็นคนที่ใบหน้ารูปไข่ นะ อผิวก็ขาวเหลือง นะครับ ขาวก็ได้ นะต่อมาคนเกิดวันอังคารไม่ดีนะครับเอ่อให้ระวังความใจร้อนคำพูดคำจาไม่ดีเกิดความเสียหายไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น ความมุ่งมั่นตั้งใจเกินไป นะให้ระวังอุบัติเหตุในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องยนต์ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับนะครับร้องเพลงเจม เครื่องบินตกรอด <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดาจุกกูไม่ธรรมดาชัยอมิชัยตกแพ <laughs> แม่เป็น ตกแพเนี่ยเป็นไวรัลเลยนะสมัยก่อนนะไม่ธรรมดาจุกกูไม่ธรรมดา อันนี้ ต่อมา เอ่อมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูได้ดีนะครับได้เวลาสนุกแล้วสินะวันนี้วันพุธก็ดาวศุกร์เสียนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดเลยต้องระวังภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง อุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์ ไอ้ไม่ใช่ เอกสารสัญญาต้องระวัง นะในดวงชะตา ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ นะ อะไรนะเอ่อของเตียบอกกี้อ่ะ <laughs> มหาเวทดูดาวครับ วันนี้วันพุธ นะที่สิบสี่ เป็นวันแกสุก วันหมาไม่ถูกกับมังกรนะครับเออเพราะฉะนั้นธาตุทอง ธาตุทองดีครับ ธาตุทองดีอยู่แล้ว นะทองก็มาเกิดน้ำเออเพราะฉะนั้นคนธาตุน้ำก็สบายสบาย ซิมเหน่งเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอ นะส่วนคนธาตุไม้วันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับเออในดวงชะตานะ วันนี้ไม่เหมาะกับการฝังศพ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบครกกรงสัตว์เครื่องบด เหมาะกับกิจกรรมขอพรไหว้เจ้าเปิดร้านค้าขายเซ็นสัญญาออกรถ นะโยกย้ายเดินทางตั้งศาลเจ้าที่ตีจูเอียะ นะครับแต่งงานเออทิศมงคลคือตะวันตกเฉียงเหนือทิศโชคลาภคือตะวันออก นะครับเวลาที่ดีก็ตีสามถึงเจ็ดโมงสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มสีเสริมประจำวันก็ขาวเทาทองสีโชคลาภคือแดงส้มชมพู แล้วก็สีม่วงนะ ในดวงชะตาเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปสมัครงานไปหางานทำในวันนี้ ให้คุณใส่สีแดงไปจะได้งานทำ มีโชคลาภความสำเร็จนะครับมาพูดถึงคนเกิดวัน อ่าละตามราศีจักร คนราศีเมษกัมมะลาภะเสาคุณวันนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องงาน ดาวประจำตัวคุณก็ยังหาเงินหาทองได้แต่ก็จะมีเรื่องเสียเงิน เพราะตัวของคุณเอง นะครับในเรื่องของการเงินคุณวันนี้ดาวการเงินก็มีเงินนะ ถึงแม้มีเงินเข้ามันก็มีเสียเงิน <laughs> คู่ครองก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะ ต่อมาชาวราศี พฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาคุณด้านการงานดาวพระราหูสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับและดวงคุณการงานจะดีขึ้น นะและดวงคุณให้ระวังอุบัติเหตุเลยนะครับเครื่องจักรเครื่องยนต์ของคุณ ส่วนการเงินเนี่ยนะ ก็มีรายจ่ายภาษีสังคมต่างๆนะครับความรักไม่ดีทะเลาะเบาะแว้ง ต่อมาชาวราศีเมถุน คนราศีเมถุนถือว่าจังหวะชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวพฤหัสบดีก็อยู่วินาศค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อน นะครับความรักนะต้องเงียบๆอยู่เบื้องหลังถึงจะดี นะครับแต่คนที่มีคู่แล้วก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะไม่ควรใช้อารมณ์นะครับเรื่องการเงินการทองของคุณก็ถือว่ามีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะจะไปขอความช่วยเหลือใครในวันนี้ ด้านการเงินไม่ประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวราศี กรกฎคนกรกฎดวงชะตาคุณให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพต่างๆการเงินเหน็ดเหนื่อยครับการงานไม่ดีเลยครับ ระวังจะไม่สบายนะ ต่อมาชาวราศี สิงห์ คนสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณดาวพระอาทิตย์ก็ยังเป็นวินาศพุธก็เป็นวินาศ การงานคุณดีแต่การเงินยังมีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่ นะครับต้องระวังคำพูดต้องใช้ความคิดนะใช้ไหวพริบปฏิภาณ ถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ นะความรักดาวคู่ครองก็เป็นมรณะอยู่ นะรวมถึงคู่สัญญาด้วยนะครับยังไม่ดีนะ ต่อมาชาวราศีกันย์ คนราศีกันถือว่าจังหวะชีวิตคุณด้านการงานเนี่ยอิทธิพลดาวพุธนะครับวันนี้ดีประสบความสำเร็จ การเงินมีรายจ่ายอยู่ระวังทรัพย์สินให้ดี นะครับบริวารก็ยังไม่ค่อยดีนะ เอ่อส่วนในเรื่องของ ความรักคุณในคู่ครองก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาชาวราศีตุล คนราศีตุลถือว่าจังหวะชีวิตของคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาว พระจันทร์อยู่ภพการเงินคุณจะได้เงินจากงาน นะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน โชคลาภมีเต็มที่ นะครับพอได้มาการเงินก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะครับความรักยังไม่ค่อยดีนะ เออทำงานจะดีกว่า ต่อมาชาวราศีพิจิก คนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตคุณด้านการงานจะดีขึ้น หลายคนสมัครงานก็ได้งาน นะวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยส่วนการเงินเนี่ยนะครับของคุณเนี่ยทำธุรกรรมก็ผ่านประสบความสำเร็จ เป็นอย่างดีนะครับด้านการเงิน ต่อมา ชาวราศีธนู คนราศีธนูถือว่าชีวิตคุณเนี่ยนะครับจะฝันแม่น คนธนูคุณฝันอะไรคุณต้องจำให้ดีเลยนะสองเดือนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นฝันเรื่องโชคลาภหรือฝันเรื่องเคราะห์กรรมอะไรของคุณเนี่ยต้องดูให้ดี นะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นมรณะอยู่ยังไม่ค่อยดีให้ระวังคำพูด นะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวราศีมังกร คนราศีมังกรเนี่ยถือว่าจังหวะชีวิตคุณด้านการงานเนี่ยเป็นมรณะ งานคุณยังไม่ค่อยดี นะครับมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินของคุณก็มีรายจ่ายอยู่ นะทำธุรกรรมก็จะผ่านประสบความสำเร็จมีโชคลาภ นะครับเออนะญาติพี่น้องของคุณก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีฮะแต่วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ระวังจะมีปัญหาทะเลาะกับคนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมาชาวราศีกุมภ์ คนราศีกุมถือว่าดวงชะตาคุณด้านการงานเนี่ย นะดาวอังคารวันนี้ไม่ค่อยดีระวังความเสียหาย ญาติพี่น้องทรัพย์สินจะมีปัญหาอุปสรรค ระวังคำพูดความรักคุณก็ยังไม่ค่อยดี นะครับในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวราศี มีนคนราศีมีนถือว่าดวงคุณจะมีโชคและความสำเร็จ ระวังสุขภาพ นะครับการเงินคุณจ่ายแลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะ เออแต่ในเรื่องของความรักของคุณยังดีอยู่ ของชาวราศีมีนนะครับในดวงชะตา โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้งสิบสองราศีนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ